ตอนที่61ไซมอน เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ ทำไมตาแดงๆ แล้วก็ไม่ใส่แว่นตา ไม่เป็นไรครับ บริษัทเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ ทุกคนดูยุ่งกันมากเลย คุณรู้ไหม ลูกพี่ลูกน้องของบอสกลับมาจากต่างประเทศ จะมาแทนตำแหน่งบอส อะไรนะ ทำไมกระทันหันแบบนี้ล่ะครับ เป็นคำสั่งของคุณปู่ของบอสและผ่านการอนุมัติจากคณะบริหารให้ลูกพี่ลูกน้องของบอสมาบริหารแทนน่ะ แบบนี้ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ออกจากลิฟต์ หลีกไป บอสผม เห็นไหมว่าบอสอารมณ์ไม่ดี คุณอย่าทำให้เขาอารมณ์เสียนะ การที่เจอหน้าฉันคงเป็นเรื่องที่ทำให้เขาอารมณ์เสียมากที่สุดแล้ว ห้องประธาน เข้าไปยื่นใบลาออกแล้วก็ออกมาแล้วกัน จะไม่พูดอะไรให้โจโกรธอีก บอส เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โจเหมือนจะโกรธยิ่งกว่าเดิมอีก ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ เข้ามา สวัสดีครับ ไม่ทันใดก็หน้าที่ของโจแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะ สวัสดีครับ ผมชื่อไซมอน นี่เป็นใบลาออกของผม อ๋อ คุณคือไซมอนหรอกเหรอ คุณรู้จักผม ทำไมคุณถึงลาออกล่ะ ไม่อนุญาต ทำไม ไม่มีเหตุผล ตอนนี้คุณคือผู้ช่วยของผม ผมเป็นผู้ช่วยของคุณโจครับ โจ ตอนนี้เขาเป็นแค่พนักงานขายไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วย พนักงานขาย โจเนี่ยนะ โจจะเป็นพนักงานขายได้ยังไง นิสัยแบบเขาเนี่ยนะ สถานการณ์ก็เป็นประมาณนี้แหละ ตั้งใจทำงานนะ คุณผู้ช่วย โจไปเป็นพนักงานขายแล้ว ให้ตายเถอะ เป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ผ่านไปวันหนึ่งแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ ไซมอน คุณมาแล้ว ฉันแทบจะเป็นบ้าแล้ว รีบมาให้ฉันบิดแก้มหน่อย อย่าครับ หยุดก่อน ผมเจ็บ ว้าว บอส เอ้า บอส บอส คุณเรียกผิดคนแล้ว ตอนนี้เขาเป็นแค่พนักงานขาย นี่คือบัตรผ่านประตูของนาย ฉันเอามาให้กับมือเลยนะ ห้อยไว้ซะ จะมากเกินไปแล้วนะ นายกล้าเถียงเจ้านายเหรอ นี่บริษัทฉัน นับจากนี้ไป นี่คือบริษัทของฉัน นายไม่พอใจการตัดสินใจของคุณปู่เหรอ ต่อจากนี้จะเป็นการติดต่อธุรกิจกับนายทุนต่างประเทศ มันเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะให้ฉันที่อยู่ต่างประเทศมา นานเป็นคนรับผิดชอบ นายจะทำให้บริษัทยุ่งเหยิง บริษัทของฉัน ฉันจะทำยังไงก็ได้ โจใจเย็นก่อน อย่ามาจับตัวฉัน โอ้ย เจ็บ ฮึ ไอ้หมอนี่ เป็นไรไหม ไม่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม อืม ไปกันเถอะ ผู้ช่วยไปที่ห้องของฉันกัน เอ๊ะ อะไรเนี่ย คุณจะทำอะไร ห้องประธาน ปกติผู้ช่วยต้องทำอะไรบ้าง ผมเหรอ ช่วยโจจัดการเรื่องต่างๆ แล้วก็ซื้อข้าวชงกาแฟประมาณนี้ครับ ดีละ งั้นไปซื้อแซนด์วิชเพิ่มซอสมะเขือเทศให้ฉันหน่อย อืม โจ ฉันจะใช้งานผู้ช่วยนายให้หนำใจเลย แซนด์วิชจากร้านสะดวกซื้อ ฮ่า ฉันควรจะทำยังไงดี แหวนของโจก็ยังไม่ได้คืนเขาเลย ไม่ได้ลาออก แล้วยังจะต้องกลายมาเป็นผู้ช่วยประธานคนใหม่อีก ซอสมะเขือเทศอยู่ไหน โจต้องเกลียดฉันมากแน่ๆ เดิมทีเรื่องของฉันก็วุ่นวายพอแล้ว ตอนนี้ยังมีเรื่องลูกพี่ลูกน้องของโจอีก รอให้โจมีเวลาว่างค่อยเอาแหวนไปคืนเขา เฮ้อ ฉันคงไม่มีสิทธิ์ไปเจอหน้าเขาอีกแล้ว ฮึ เป็นผู้ช่วยที่ดีจริงๆ เอ๊ะ โจ บอส เอ๊ะ คุณมาได้ยังไง ไซมอน แย่แล้ว ตอนที่ 62 ไซมอน ขอโทษ ขอโทษครับบอส ฉันทำอะไรลงไป เกือบป้อนมอนสเตอร์ให้โจน้อยซะแล้ว บอส ขอโทษครับ ผมช่วยเช็ดให้ครับ เช็ดระยะห่างนี้ออกไป ฆ่าฉันเถอะ เข้าห้องน้ำ อาหารกลางวันของคุณครับ วางไว้ตรงนั้นแหละ อีกอย่างนะไซมอน ฉันนัดลูกค้าให้โจไว้คนหนึ่ง อะไรนะ นัดลูกค้า พนักงานขายก็ต้องมีผลงานใช่ไหมล่ะ ดูสิว่าประธานคนใหม่ของคุณใจดีแค่ไหน ไม่ต้องให้ลูกน้องไปหาลูกค้าเอง ทุกอย่างจัดตารางไว้เรียบร้อยแล้ว แค่ให้เขาไปคุยด้วยแค่นั้นเอง ถ้าจัดการไม่ได้ ให้อยู่บริษัทต่อไปก็คงไม่มีประโยชน์ เขาอยากจะไล่โจออกไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่เมื่อก่อนเกือบถูกโจบิดให้ล่มสลายนั่นเหรอ บอส ถ้าไม่มีธุระแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ไม่ชินที่จะเรียกคนอื่นว่าบอสเลย อีกฝ่ายต้องไม่เป็นมิตรกับโจแน่ๆ ฉันต้องช่วยเขา จริงๆเลยไม่ได้อนุญาตให้ก็เอาเอกสารไปซะแล้ว โจ นายอย่าเสียผู้ช่วยดีๆแบบนี้ไปนะ ร้านอาหารจีน เดินเข้าไป คุณคือ ฮึ ลมอะไรพัดประธานโจมาที่นี่ได้ มาทำงานตามปกติ หนอน นายทำบ้าอะไรเนี่ย บริษัทโจไม่เคยมาคุยธุรกิจในที่ลำบากลำบากแบบนี้ ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ ความแค้นก็ส่วนความแค้น ถ้าประธานมาด้วยตนเองแบบนี้ มันช่างน่าภูมิใจจริงๆ ผมไม่ได้เป็นประธานโจอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ผมเป็นแค่พนักงานขายคนหนึ่ง ว่าไงนะ คนอย่างนายเนี่ยนะ ฉันยังจำตอนที่นายบิดบริษัทฉันในตอนนั้นได้ นายทำให้ฉันแทบจะล้มละลาย การแข่งขันทางธุรกิจตลาดใหญ่ขนาดนี้ เมื่อแพ้แล้วก็อย่าพลากคนอื่นสิครับ ฉันไปล่ะ ฉันไม่คุยธุรกิจกับพนักงานขายหยิ่งยโสแบบนี้ เดี๋ยว คุณบอกว่าธุรกิจก็ส่วนธุรกิจไม่ใช่เหรอ ไม่ ฉันเกือบจะติดกับดักของหนอนซะแล้ว เจ้าบ้านั่นตั้งใจให้ฉันมาคุยกับคนที่เป็นศัตรูฉัน อ๋อ ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ พนักงาน ถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงความจริงใจของนายให้ฉันเห็นสิ คุณหมายความว่าอะไร ดื่มขวดนี้ให้หมด แล้วนายถึงจะมีสิทธิ์คุยธุรกิจกับฉัน คุณอย่าทำเป็นได้คืบจะเอาศอก สิทธิ์การเลือกอยู่ที่คุณ ขอโทษครับ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ ผมมาจากบริษัทโจมีธุระด่วนนะครับ โจ ฉันอยู่ด้านนอกได้ยินหมดแล้ว คุณครับ กรุณาออกไปด้วยครับ นายมาทำอะไรที่นี่ ให้เขาเข้ามา เฮ้ย ท่านประธานหวังผมดื่มแทนเขาแล้วครับ ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่ ถ้าคุณพลาดการคุยธุรกิจครั้งนี้ หนอนจะไล่คุณออกจากบริษัท ท่านประธานหวานเรื่องนี้ให้ผมทำแทนเถอะครับ ฮ่าฮ่า ไอ้หนุ่มนี่ไฟแรงจริงๆ งั้นดื่มให้หมด3 ขวดนี้เลยสิ ครับ ตอนที่63อยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ผมอยากตายครับ ใช่ ผมยังตายครับ ไร้เหตุผลสิ้นดี เออ ยังเหลืออีก2 ขวด ประธานหวังครับ ถ้าดื่มแล้วคุณก็พอได้แล้ว ออกไป ไม่ ถ้าผมไม่ทำคุณโจก็จะโดนไล่ออก ทำไมถึงทำเพื่อฉันด้วยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายยังหลอกฉันอยู่เลย ทำไมถึงได้ทุ่มขนาดนี้นะ สุขภาพก็แย่อยู่แล้ว ยังมาดื่มเหล้าหนักขนาดนี้อีกด้วย ขอโทษนะครับประธานหวัง ผู้ช่วยเก่าของผมเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง ขอตัวครับ เดี๋ยวสิ ประธานเหยา ผมตกลงจะเซ็นสัญญา หึ จริงๆ ผมก็แค่อยากจะลองแกล้งให้คุณลำบากใจดูสักหน่อย ถ้าคุณยอมทำ ผมก็จะลืมเรื่องราวในอดีต ไม่คิดว่าจะวางแผนการของผม ไม่คิดว่าจะว่าแผนการของผมจะโดนล่มกลางคัน จำไว้นะพ่อหนุ่ม ธุรกิจครั้งนี้สำเร็จได้เพราะเขาช่วยคุณไว้ นี่คือเอกสารสัญญาที่เซ็นแล้ว คนที่ชอบซ่อนเงินซ่อนทองมาเกิดอย่างคุณคงจัดการเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่มีอำนาจจะมีคนทำเพื่อคุณแบบนี้เหรอ พูดจบหรือยัง ถ้าจบแล้วผมขอตัวตามสบาย ไซมอน ถ้านายมาเพื่อหลอกฉัน นายจะมาช่วยฉันทำไม ฉันไม่เข้าใจนายเลยจริงๆ ก็แค่ลูกน้องทำให้ฉันสับสนได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ สัญญาที่นายอยากได้ ดูเอาเองไม่ต้องพูดมาก เขาเป็นอะไรน่ะ ไม่ใช่เรื่องของนาย อุ๊บ เออ ฉันเสียใจโจ อย่าไปเลยนะ แล้วถ้าว่าผมดื้อ นายไปเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวฉันจะหาห้องให้เขาพัก ฉันจะพาเขาไปพักเอง ได้ไปเรียกคนมาทำความสะอาดห้องซะ หวังว่าจะไม่ได้กลิ่นเหล้าหลังจากที่กลับมานะ เป็นแค่พนักงานขายกล้าดียังไงมาสั่งหัวหน้าอย่างฉัน โจ นายควรปรับความคิดใหม่ซะนะ ไม่งั้นฉันคงต้องหาวิธีขั้นเด็ดขาดมาจัดการกับนาย หลอกฉันแล้วยังมาทำฉันเลอะเทอะอีก ไซมอน ทำไมฉันต้องซวยทุกทีที่เจอนายด้วย อเลน ฉันจะมองหน้าไซมอนได้ยังไงกัน ปวดหัวจัง ที่นี่ที่ไหน นี่มันบ้านโจนี่ ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ถ้าใช่ ก็แสดงว่าฉันทำให้โจได้ทุกอย่าง ก็แสดงว่าฉันทำให้โจได้ทุกอย่างสินะ ตอนที่64ขนาดในฝันยังหล่อเลย ไหนๆก็อยู่ในฝันแล้ว โจ นายทำอะไร โจ ผมมีหลายเรื่องที่อยากจะบอก ถ้าไม่พูดตอนนี้ก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้พูดอีกไหม แม้จะเป็นแค่ฝันแต่ผมก็จะบอกคุณ บ้าเอ้ย คิดว่าฝันอยู่หรือไง ว่ามา เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์สินะ เอ๊ะ ในฝันนี้จะพูดอะไรก็ได้สินะ โจไปนั่งโซฟาสิ ฉันก็อยากรู้ว่านายคิดอะไร ไม่มีใครโกหกในฝันหรอก ผมอยากทำแบบนี้มานานแล้ว ขนาดกรียังเหมือนตัวจริงเลย จะพูดอะไรก็พูดมา ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หลอกคุณ ผมไม่เคยจะหลอกเลยสักครั้ง ตอนนั้นผมต้องหาเงินไปรักษาพ่อเลยต้องปลอมตัวเป็นอเลนไปร้องเพลงที่บาร์ แล้วก็บังเอิญเจอคุณเข้า ผมอยากจะหลบหน้าคุณแต่ว่า โจผม ฮัลโหล ว่าไง ทำไม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว โทรมาไม่ได้หรือไง น่ารำคาญ พระเจ้า นี่ไม่ใช่ฝันเหรอเนี่ย ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ตายแล้ว โจจะมองฉันเป็นคนยังไงเนี่ย โจ บอสครับ คือว่า เฮ้อ แต่แล้ว ฉันจะมองหน้าโจยังไงเนี่ย โจจะมองฉันว่างี่เง่าไหมนะ เขาไม่ได้หลอกฉันหรอก ฉันก็รู้แต่แรกแล้วว่าคนทึ่งๆอย่างนาย นี่จะเอาปัญญาที่ไหนมาหลอกใครได้ ฉันเข้าใจเขาผิดสินะ ตลกจริงๆ ทำอะไรของเขาเนี่ย โอ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย อึดอัดโว้ย อยากจะกระโดดหน้าต่างหนีไปซะ ทำอะไรกับเตียงฉันน่ะ โจ ขอโทษครับบอส เมื่อกี้ผมนึกว่า ดื่มน้ำซะจะได้สร่าง เฮ้ ค่อยๆสิ ขอโทษครับบอส ทำเตียงเขาเปียกนะ ห้ามซักตายในบ้านฉัน เอานี่ไปเช็ดซะ เฮ้เฮ้อเลน เมื่อกี้พูดว่าอะไรครับนะครับ เปล่า ฉันต้องเข้าบริษัทแล้ว ถ้านายสายแล้ว กลับเองละกัน แล้วเจอกันครับ บ้าจริง ทำไมถึงแยกอเลนกับไซมอนไม่ออกนะ บ้าเอ้ย จากเพื่อนจะมาเป็นคนรักเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ เรียบร้อยแล้วครับ นี่250หยวน รูดบัตรละกัน สักครู่นะครับ คุณครับ ในบัตรไม่มีเงินครับ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ บัญชีถูกระงับการใช้งาน บัญชีถูกระงับการใช้งาน โดย มันชักจะมากเกินไปแล้ว